กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการสักกี่รายการความเกิดนะครับ และวันนี้เราในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Floppa Piece เหมือนเดิมนะครับ มีน้องๆคนหนึ่งขอมานะครับว่าเออให้ทำคลิปสอนฟาร์มนะครับ นี่นะครับเกาะแรกเราจะสอนฟาร์มนะครับ นี่นี่เกาะแรกก็คือตรงนี้นะครับ ตรงจุดเกิดตรงนี้นะครับ นี่ละ นี่เราก็มาฟาร์มตรงนี้ครับ ฟาร์มเลเวลห้าก่อน จากนั้นก็มาฟาร์ม บอสตรงนู้นนะครับ นู่นนู่นนู่น ตรงนู้นเลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ไปเกาะต่อไปกันเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับฟาร์มตรงนี้ครับ เกาะต่อไปเลยนะครับ เอาละครับ นี่คือเกาะถัดไปนะครับ เกาะทะเลทรายนะครับ เลเวลห้าสิบนะครับ จากเลเวลห้าก็เป็นเลเวลห้าสิบ นี่ ก็ฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาฟาร์มตรงนี้นะครับ นี่ตรงบอสเลย เลเวลหนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย นี่แล้วก็ฟาร์มไปแบบนี้ ฟาร์มเอาอะไรวะ เตรียมละมั้งครับ เพื่อเอาไปสุ่มผลปีศาจ น่าจะนานอยู่ครับ โอเค เราไปเกาะถัดไปเลยครับ นี่นะครับ เกาะต่อมาก็จะเป็นเกาะนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็นเกาะหิมะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่แหละครับ จากนั้นเราก็มาฟาร์มบอสตรงนี้นะครับ นี่เลย ตรงนี้เลย โอเคครับ ไปเกาะถัดไปเลยครับ โอเคครับ เกาะต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเกาะมารีฟอร์ดกองทัพเรือนั่นเองครับ นี่เลเวลหกร้อยเราก็ตีตรงนี้ก่อน จากนั้นก็ไปตีบอสข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ครับ เวลาเราขึ้นมาแล้ว เราก็มาตีตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย โอเค ไปเกาะถัดไปกันเลยครับ โอเคครับ ที่เกาะถัดไปนะครับก็คือตรงนี้นะครับ นี่เราขึ้นตรงนี้เลย เราขึ้นตรงนี้ นี่เราก็มาตีมันตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปตีข้างบนตรงนี้นะครับ นี่นี่ตรงนี้เลยครับ นี่ โอเค ไปเกาะถัดไปเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นเกาะ ที่มีเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ข้างบนก็จะเป็นเลเวล สองพันห้าร้อย พอดีเลยนะครับ โอเค เราจะตัดภาพไปเกาะถัดไปเลยนะครับ โอเคครับ เกาะถัดไปก็จะเป็นเกาะน้ำตกนะครับ มันก็จะมีบอสเลเวล สามพัน อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะไปตีเลย เดี๋ยว save save จุดเกิดก่อนเดี๋ยวตาย อ่าตายจริงด้วย โอเค ไปเกาะถัดไปกันเลยนะครับ นี่นะครับ เกาะถัดไปก็จะเป็นเกาะแห่งป่านะครับ เขาเรียกเกาะป่า หรือ forest อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ เดี๋ยว save จุดเกิดกัน นี่เลเวล สามพันห้าร้อย นะครับ นี่เออโอตาย ส่วนข้างในก็จะมีบอสลิงนะครับ ก็จะมีบอสลิง เลเวลเท่าไหร่วะ โอ๊ยตายอีกแล้ว จะได้ไปไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ อะไรเนี่ยโอเคโอเคไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว นี่นะครับก็จะมีลิงนะครับลิงยักษ์นะครับ นี่เลเวลสี่พันเลยนะครับนี่มันจะตีตายยากนิดนึงโอเคครับไปเกาะถัดไปกันเลยไปกันเลยครับ โอเคครับเกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะบอสเบคอนนะครับเลเวลก็จะอยู่ประมาณที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย เองนะครับ นี่มันจะตีตายยากนะครับตียากมาก โอเคเราไปดูเกาะถัดไปกันเลย นี่นะครับเกาะต่อไปก็อยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็น เป็นน้ำวนนะครับขนาดใหญ่ แล้วก็โดดลงมาแท่นหินตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมี อะไรวะ คนหน้าหมาอยู่ตรงนี้ครับไม่ใช่คนหน้าสุนัขน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้แล้วก็เอา แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ทำไมเลื่อนรถมาเมื่อกี้ งง นี่เราก็กดตรงนี้นะครับ เฮ้ยไปสิโอ้ยเฮ้ย ทำไมลงไม่ได้วะ จะลงเกาะมนุษย์เงือก เว้ยไม่ลง ติดบั๊กหรือยังไงโอเคลงมาได้แล้ว นี่นะครับเกาะมนุษย์เงือกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะอยู่ที่เลเวล ห้าพัน นะครับเป็นเกาะสุดท้ายนั่นเองนะครับ นี่ เดี๋ยวดูก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ เกาะต่างๆที่ ผมรู้จักนะครับโอเคครับคลิปผมมีประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ